สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Headline นะคะ ประจำวันพุธที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบกับคุณสิริพร แจ่มบุรี และดิฉันนฤดี ฤดีสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะวันนี้ Business Headline นะคะมีหลากหลายเรื่องราวที่ต้องมาติดตามกันค่ะเรื่องของกรีซค่ะวันนี้ก็จะมีการประชุมรัฐสภาว่าสิ่งที่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีของกรีซได้พูดคุยกับผู้นำยูโรโซนไปเนี่ยสุดท้ายแล้วทางด้านของประเทศเขาเองจะยอมรับข้อตกลงด้วยไหมกับมาตรการการรัดเข็มขัดซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้ติดตามมาอย่างยาวนานจริงๆนะคะรวมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเราค่ะกับปัญหาภัยแล้งที่ก็เริ่มเห็นแล้วว่าตอนนี้มีปัญหาเพิ่มมากขึ้นหลายๆจุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงเรื่องราวของการปรับขึ้นอัตราภาษีหรือเรียกว่าที่เรียกว่า แวต ที่จะมีการปรับขึ้นเขาบอกว่ามีการคาดการณ์ในปีนี้จะมีการเลื่อนแล้วนะคะ
ช่วงปลายปีนะคะที่จะสิ้นสุดมาตรการในช่วงประมาณ
ค่ะ
สามสิบ กันยายน แต่ว่าก็ต้องต่ออายุออกไปอีกหนึ่งปี
ใช่ค่ะ
เนื่องจากภาพเศรษฐกิจไทยโดยรวมเนี่ยยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างที่รัฐบาลคาดหวังเอาไว้ในขณะที่ภาคเอกชนใช้คำว่าค่อยๆซึมตัวลงด้วย
ค่ะ นะคะติดตามเรื่องเหล่านี้กันนะคะเริ่มต้นเรื่องแรกค่ะเรื่องของทางด้านกรีซเองนะคะทางด้านนายกรัฐมนตรีอเล็กซิสซีปรัสของกรีซเจองานหนักค่ะคราวนี้ในเรื่องของการกล่อมรัฐสภาให้ยอมรับนะคะในมาตรการรัดเข็มขัดให้ลุล่วงภายในวันนี้ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนนะคะตามเงื่อนไขที่มีการไปตกลงไว้กับผู้นำยูโรโซนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพื่อเปิดเจรจาโปรแกรมแพ็กเกจเงินกู้ซึ่งเป็นก้อนที่สามนะคะ มูลค่าสูงถึง แปดหมื่นหกพัน ล้านยูโรนะคะซึ่งมีกระแสต่อต้านแน่นอนล่ะจากประชาชนส่วนใหญ่ที่ไม่พอใจข้อตกลงล่าสุดขณะที่มีข้าราชการนะคะมีการนัดประท้วงกันด้วยเมื่อช่วงวันพุธที่ผ่านมาของพุธที่แล้วนะคะคุณซิปาสเนี่ยจำเป็นค่ะต้องได้รับการสนับสนุนจากประชาชนชาวกรีกรัฐสภาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะพรรคฝ่ายซ้ายเซริซ่าของเขาเองสำหรับการใช้มาตรการการรัดเข็มขัดซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญที่เจ้าหนี้เขาบอกว่าอยากจะทำให้กรีซเนี่ย ทำให้พวกเขาไว้วางใจให้ได้ว่าจะใช้หนี้คืนแน่นอนและมีมาตรการการรัดเข็มขัดที่เกิดขึ้นภายในประเทศเพื่อเข้าสู่โปรแกรมเงินกู้ที่จะเกิดขึ้นครั้งใหม่นี้ค่ะ
ค่ะซึ่งทางนายอเล็กซิส ซีปราสเนี่ยนะคะบอกว่าข้อตกลงนี้คือข้อตกลงที่ดีที่สุดภายใต้สภาวะแวดล้อมอันเลวร้าย แล้วก็ยืนกรานว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่งนะคะซึ่งนายซีปราสนั้นมีการแถลงผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งรัฐนะคะบอกว่าตนนั้นตระหนักได้ถึงความรับผิดชอบสำหรับความผิดพลาดและรับผิดชอบต่อการลงนามในร่างที่ตนไม่เชื่อถือแต่ก็มีข้อผูกมัดที่จะต้องบังคับใช้นะคะซึ่งในคำแถลงนานราวหนึ่งชั่วโมงนั้นผสมผสานไปด้วยคำแก้ต่างปกป้องตนเองกรต่อกรณีที่เขาเปลี่ยนเส้นทางอย่างฉับพลันต่อข้อตกลงกู้ยืมเพราะถ้าก่อนหน้านี้ติดตามมาเนี่ยจะเห็นได้ว่านายซีปราสนั้นต่อต้านมาตรการรัดเข็มขัดตอนตั้งแต่ตอนที่เขาหาเสียงก่อนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเขาได้รับการเลือกตั้งมาเป็นนายกรัฐมนตรีของกรีซก็ด้วยมาตรการที่จะต่อต้านการมาตรการรัดเข็มขัดเนี่ยที่เขาจะปลดล็อกให้กับประชาชนชาวกรีซแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วบทสรุปที่เกิดขึ้นกับประชาชนชาวกรีซก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นายกรัฐมนตรีคนนี้ล่ะค่ะที่ยอมรับข้อตกลงกับบรรดาเจ้าเจ้าหนี้ของ อี ยู ทั้งหลายในการที่จะเดินหน้าเรื่องของมาตรการรัดเข็มขัดที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมด้วย
อืม นะคะก็กลายว่าตอนนี้เองคุณซีปรัสอาจจะต้องไปพึ่งพาพรรคฝ่ายค้านที่จะหันมาสนับสนุนเขาเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการการรัดเข็มขัด
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนแหละว่าอีกพรรคหนึ่งเขาก็มองว่าเรื่องของมาตรการการรัดเข็มขัดเนี่ยเป็นมาตรการที่ทำแล้วจะดีต่อประเทศของตนเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อให้รอดพ้นจากภาวะล่มสลายทางการเงินเนี่ยคุณซีปรัสแน่นอนว่าวันนี้ต้องคุยกับทางรัฐสภาให้รู้เรื่องในการนำมาตรการการรัดเข็มขัดที่มีการไปตกลงไว้กับผู้นำยูโรนะคะว่ากลุ่มเจ้าหนี้เขามีการกำหนดไว้แล้วล่ะอย่างเข้มข้นทีเดียวต้องผ่านความเห็นชอบแต่มันต้องเผชิญกับความยากลำบากมากขึ้นค่ะหลังจากแน่นอนมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงชาวกรีกเองปฏิเสธมันผ่านประชามติแล้วก็จะเห็นเรื่องของการประท้วงที่เกิดขึ้นหลายจุดในประเทศกรีซด้วยนะคะท่าทีการขัดขืนจากเหล่าสมาชิกสภาหัวแข็งอีกในพรรคของเขาเองก็เนี่ยค่ะอย่างที่บอกไว้อาจจะมาต้องหวังพึ่งแล้วแหละ
ค่ะ
กับฝ่ายค้านว่าเขาต้องมีเสียงที่มากพอจะทำให้มาตรการนี้เกิดขึ้นได้จริงและทำให้ประเทศกรีซนั้นเดินหน้าต่อไปในยูโรโซนได้
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจากสามร้อยเสียงที่จะต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐสภากรีซในวันนี้แต่หลายฝ่ายก็เชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วรัฐสภากรีซก็จำเป็นที่ต้องผ่านรูปกฎหมายการปฏิรูปเศรษฐกิจฉบับใหม่ที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหมดที่เพื่อที่จะปลดล็อกกันนะคะให้ได้เงินกู้ก้อนใหม่
ค่ะ ค่ะ
แปดหมื่นหกพัน ล้านยูโรเพื่อที่จะมาใช้หนี้แล้วก็จะทำให้สถานการณ์กรีซนั้นค่อนข้างจะคลี่คลายออกไป สองถึงสาม ปีเลยทีเดียวกับเงินก้อนนี้นะคะซึ่งก็น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้สำหรับกรีซแต่อาจจะไม่ดีสำหรับประชาชนภายในประเทศกรีซค่ะ
ค่ะ นะคะก็ลองคิดภาพถ้าเป็นประเทศไทยแล้วเราจะต้องมีมาตรการการรัดเข็มขัดมีการเพิ่มขึ้นของอัตราภาษีหรือแม้แต่เรื่องของบำนาญอะไรต่างๆเนี่ยก็ลองคิดดูว่าคุณจะรู้สึกยังไงละกัน
ค่ะ ใช่เพราะว่าโครงการบำนาญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นรัฐสวัสดิการเลยเพราะว่าเขามีโครงการเกษียณอายุก่อนกำหนดก็คือสำหรับคนที่อายุห้าสิบปีสามารถเกษียณอายุ
นะคะ ค่ะ อืม
และเขายังมีสวัสดิการหลังเกษียณอายุให้กับผู้สูงวัยเหล่านี้ด้วยจนทำให้กรีซมาถึงจุดจุดนี้แหละค่ะจุดวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจของเขา
ค่ะ อืม นะคะ ค่ะมาดูต่ออีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องราวของไทยเองนี่นะคะเรื่องของอัตราภาษีหรือว่า แวต นะคะที่มีการมองว่าอาจจะมาขึ้นกันภายในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนี้มีมติแน่นอนจากครม.แล้วนะคะว่าจะเลื่อนออกไปอีกหนึ่งปีเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักค่ะคุณสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะท่านบอกในที่ประชุมครม.เห็นชอบคงจัดจัดเก็บอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะหรือว่า แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมที่มองว่าจะมีการสิ้นสุดกันภายใน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บอกว่าเพิ่มเวลาไปอีกหนึ่งปีค่ะเนื่องจากมองว่าตอนนี้เศรษฐกิจของไทยเราเองอยู่ในภาวะที่ยังย่ำแย่อยู่นะคะไม่สามารถเพิ่มขึ้นแวตได้ซึ่งรัฐบาลก็ได้ส่งสัญญาณมาก่อนหน้านี้แล้วว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐบาลจะคงแวตในอัตราเดิมที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีการปรับเพิ่มค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยนะคะถ้าหากว่าไปดูในส่วนของอธิบดีกรมสรรพากรคุณประสงค์ภูลธเนศเนี่ยนะคะมองว่าเรื่องของการคงอัตรา แวต เอาไว้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อไปอีกหนึ่งปีเนี่ยไม่น่าจะส่งผลกระทบกับการจัดเก็บรายได้ของกรมค่ะเนื่องจากว่าการจัดทำแผนการจัดเก็บภาษีของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นได้มีการกำหนดอัตรา แวต เอาไว้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วโดยคาดว่าการจัดเก็บ แวต ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นจะจัดเก็บได้ตามงบประมาณนะคะก็คือเป้าหมายอยู่ที่ เจ็ดแสน ล้านบาทค่ะขณะที่พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าการคงอัตรา แวต เอาไว้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเป็นแค่มาตรการชั่วคราวเท่านั้นจากนั้นจะมีการทยอยปรับเพิ่มขึ้นแต่เป็นลักษณะของการปรับขึ้นแบบขั้นบันไดนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้มีการปรับตัวอย่างที่คุณสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้เรื่องของการปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มว่ายังไงก็ทำแน่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้กระโดดจาก
อืม ค่ะ อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์กลับไป
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เคยเคยมีมาที่ สิบแล้วลดไป
อืม
เจ็ด แต่อาจจะ เจ็ด แล้วขึ้นไป แปด หรือ เจ็ด แล้วแล้ว
เป็น step ไป
ใช่แล้วเจ็ดไปเก้าอ่ะนะคะคงจะไม่ทีเดียวแล้วไป สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะก็ต้องรอติดตามค่ะ
นะคะ อืมแล้วมีอีกท่านหนึ่งก็พูดถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราเลื่อนออกมาหลายครั้งแล้วนะคะกับการปรับขึ้นของเรื่องของแวตนี้นะคะคุณสมชัยฤชุพันธ์ประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปเศรษฐกิจการเงินการคลังของสปช.ก็บอกว่ากรณีที่นี่ค่ะครม.เห็นชอบการขยายเวลาการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มจาก
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น แปด หรือ เก้า หรือ สิบเนี่ยนะคะออกไปชั่วคราวเนื่องจากเศรษฐกิจนั้นชะลอตัวก็บอกว่าอาจจะไม่ส่งผลต่อผู้บริโภคก็จริงแต่ยอมรับค่ะว่าเรื่องของการขยายเวลาปรับเพิ่มภาษีออกไปอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีติดต่อกันนั้นก็อาจจะทำให้แผนการจัดการทำงบประมาณจากขาดดุลให้เป็นงบประมาณแบบสมดุลนั้นต้องเลื่อนออกไปจากที่เคยคาดกันไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะแน่นอนว่าก็ต้องมีปัญหาที่เกิดขึ้นบ้างนะคะในการที่เราเลื่อนออกไปหลายครั้งแล้วแต่ก็พุ่งตรงนะในฐานะของประชาชนคนหนึ่งเห็นได้ว่าตอนนี้ไม่เหมาะจริงๆกับการมาเพิ่มอัตราภาษีแวตในจังหวะที่เศรษฐกิจไทยกำลังไม่ค่อยสู้ดีนักรวมถึงกำลังซื้อก็ไม่ค่อยจะออกมาจากกระเป๋าสักเท่าไหร่
ค่ะ เรียกว่าภาวะเศรษฐกิจไทยนะคะชะลอตัวลงมากกว่าที่จะฟื้นตัวลงอย่างที่หลายฝ่ายประเมินไว้ในช่วงครึ่งปีหลังเราอาจจะเห็นเศรษฐกิจไทยนั้นมีการฟื้นตัวขึ้นแต่ปรากฏว่านี่เข้าสู่ในช่วงครึ่งปีหลังแล้วเรามีเรื่องของปัญหาภัยแล้งมากระทบเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้เศรษฐกิจไทยยังไปไหนไม่ได้นะคะและที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะเรื่องของการแก้ปัญหาภัยแล้งว่าในมาตรการชั่วคราวนี้ก็จะมีการปรับลดการปล่อยน้ำจากเขื่อนหลักเพื่อที่จะสามารถหล่อเลี้ยงประชาชนได้ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมค่ะแล้วก็เตรียมแผนสำรองไว้นะคะถ้าหากว่า
ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์ที่มีการคาดการไว้ว่าฝนจะมาในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมและจะมีฝนทิ้งช่วง
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เป็นไปตามคาดเพราะฝนฟ้าเราไม่สามารถที่จะไป
อืม กำหนดได้
กำหนดได้นะคะก็ต้องมีการเตรียมแผนสำรองไว้โดยอาจต้องสั่งให้ขุดบ่อบาดาลหรือบ่อเก็บน้ำเพิ่มเติมในหลายพื้นที่ทั่วประเทศค่ะและผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแล้วจำเป็นที่ต้องมีการตั้งกระทรวงน้ำขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อมาจัดการบริหารเรื่องของน้ำไหมนายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไม่ต้องหน่วยงานที่มีตอนนี้เพียงพอแล้วเพียงแต่ว่าทุกอย่างอยู่ที่การบริหารจัดการปัญหาอยู่ที่การขาดการบูรณาการค่ะ
ค่ะ อืม อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ขอร้องไปยังบรรดาเกษตรกรนะคะว่าในช่วงนี้ก็งดการเพาะปลูกไปก่อนเพื่อลดการใช้น้ำหากใครได้รับความเดือดร้อนก็ให้แจ้งผ่านศูนย์ดำรงธรรมเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพร้อมหาแนวทางช่วยเหลือทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวต่อไปค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ปัญหาส่วนใหญ่นะคะกับเรื่องของน้ำประปาที่เราใช้กันอยู่เนี่ยจะเกิดขึ้นในส่วนของพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
อย่างที่บอกว่ามีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปครั้งหนึ่งก็เห็นได้ชัดค่ะว่าน้ำเค็มขึ้นมาหนุนมากจริงๆนะคะปกติแล้วเวลาน้ำลงของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยคนท้องที่เนี่ยเขาบอกว่าลงไปไม่ไม่มากขนาดนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่รู้สึกว่ามันแปลกไปจากเหตุการณ์เอลนีโญก็เป็นได้นะคะเพราะว่าพอไปดูแล้วแบบรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงถึงไม่มาเห็นสภาพของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ลึกเข้าไปแบบถ้ามองด้วยสายตาเนี่ยเกือบครึ่งอ่ะ
ค่ะ และจริงๆเนี่ยประชาชนชาวคนกรุงเทพเนี่ยนะคะที่เราใช้น้ำประปาอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
ค่าความเค็มเนี่ยเขามีกำหนดเพดานเอาไว้ตอนนี้ค่าความเค็มเนี่ยมันสูงขึ้นจากปกติที่เราเคยใช้แต่ว่ามันยังไม่ได้ชนเพดาน
ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
ที่ว่าถ้าหากว่าเกินปริมาณค่าความเค็มอันนี้จะเป็นอันตรายคือยังอยู่ในในในเพดานที่กำหนดไว้แต่มันสูงขึ้นกว่าปกติ
อืม อืมนะคะก็อย่างดูปทุมธานีเห็นได้ชัดค่ะจากส่วนของตั้งแต่คลองห้าถึงคลองสิบสามที่มีข่าวมาว่าพอน้ำเค็มเข้าไปผสมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะผลิตออกมาเป็นน้ำประปาได้ปัญหาก็จะเกิดขึ้นแบบนั้นนะคะแต่ในกรุงเทพก็ยังไม่ได้ประสบปัญหาถึงขั้นนั้นแต่ถึงเวลาแล้วค่ะที่ต้องประหยัดน้ำกันอย่างจริงจังนะคะก็ต้องบอกว่าคุณฉัตรชัยพรหมเลิศค่ะอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้นบอกว่าจากข้อมูลพบว่าพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำประปาส่วนใหญ่นี่ค่ะอยู่ในพื้นที่ของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนของจังหวัดปทุมธานีก็ได้รับการแก้ไขไปแล้วนะคะซึ่งใช้น้ำดิบจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในขณะที่พื้นที่ที่ยังมีปัญหาอยู่ก็อยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีก็คงต้องบริหารจัดการน้ำให้ยืดระยะให้นานที่สุดเท่าที่จะสามารถทำกันได้นะคะโดยเน้นไปที่การผลิตน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นหลักด้วยการหาแหล่งน้ำต้นทุนหากจุดไหนมีปัญหาก็ต้องไปเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่นั้นๆนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเขตพื้นที่ชลประทานที่เป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่ามีการใช้น้ำร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระหว่างทางด้านของการนำไปใช้เพื่อการเกษตรและก็การที่ประชาชนนำมาใช้เพื่อการอุปโภคและบริโภคดังนั้นวันนี้ค่ะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มองว่าปัญหาต่างๆนั้นก็จะค่อยๆคลี่คลายดีขึ้น อย่างที่บอกว่าอาจจะมีฝนมาบ้าง ในช่วงของปลายเดือนนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มีฝนบ้างจริงๆแต่มีฝนทิ้งช่วง
ช่วงปลายเดือนมี ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเขาบอกว่าที่ฝนตกลงมาเนี่ยก็เป็นข้อดีเหมือนกัน
ค่ะ
ก็
ในพื้นที่กรุงเทพค่ะ
ใช่พื้นที่กรุงเทพหลายจุดนะคะก็
ค่ะ
ทำให้ต้องบอกว่าฝนตกมาเกือบ ห้าสิบ มมเนี่ยจะช่วยบรรเทาสถานการณ์น้ำเค็ม
อืม ค่ะ
คือน้ำจืดที่เป็นน้ำฝนลงมาก็ช่วยชะล้างให้น้ำเค็มนั้นดีขึ้นได้ เนื่องจากว่าเกษตรกรในขณะนี้เนี่ยก็ไม่สามารถสูบน้ำขึ้นไปใช้ในการเกษตรได้ เนื่องจากน้ำมีความเค็ม ดังนั้นฝนที่ตกลงมาก็จะทำให้พืชผลทางการเกษตรได้รับน้ำมากขึ้นนะคะ ก็เนี่ยค่ะดีขึ้นบ้าง เพราะว่าตอนนี้ฝนมันไม่ค่อยตกจริงๆ ตั้งเขาแค่ไหนพอมาดูดูเอ๊ะทำไมฝนไม่ตกแปลกใจ
ใช่ แต่ก็ถึงแม้ฝนจะตกลงมาบ้างเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้หยุดความตื่นตระหนตื่นตระหนกตกใจของบรรดาชาวกรุงเทพมหานครเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของน้ำดื่มบรรจุขวดเนี่ยขาดแคลนหรือว่ามีราคาสูงขึ้นเพราะว่าคนเนี่ยไปซื้อตุนเก็บไว้
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห
ก็เลยทำให้มีการปรับขึ้นราคาเพราะว่าทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาได้รับการร้องเรียนมานะคะว่าการจำหน่ายน้ำดื่มบรรจุขวดที่อยู่ภายในห้างค้าปลีกสมัยใหม่หรือ
ค่ะ
Modern Trade เนี่ยนะคะ มีประชาชนเข้าไปซื้อและพบว่ามีการปรับขึ้นราคาน้ำดื่มบางยี่ห้อเนี่ยปรับขึ้นมาสูงสุดถึงแพ็คละหกสิบสองบาทเลยจากปกติเนี่ยที่อยู่ประมาณสี่สิบแปดหรือสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เขาก็เตรียมที่จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะเพราะถือว่าสินค้าน้ำดื่มบรรจุขวดเนี่ยมันมีมาตรการออกราคาแนะนำเอาไว้แล้วอย่าขายเกินราคาแนะนำค่ะ
อืม ค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะพอมีข่าวไปก็มีการกักตุนน้ำกันก็ทำให้เกิดเป็นปัญหากัน
ค่ะ
demand supply นะคะก็พูดกันง่ายๆภัยแล้งค่ะส่งผลกระทบไปหลายอย่างนะคะทั้งเรื่องของการอุปโภคบริโภคการเกษตรและก็แน่นอนส่งผลกระทบต่อเรื่องราวการส่งออกด้วยนะคะก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือตอนนี้ค่ะก็ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาของหน้าแล้งนะจริงๆอยากจะให้ช่วยกันประหยัดน้ำคือพูดกันมาหลายต่อหลายครั้งพอคราวนี้เกิดปัญหาขึ้นจริงๆก็เห็นแล้วว่าสุดท้ายแล้วปัญหามันเกิดขึ้นก็กระทบต่อตัวเรานี่แหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นึงค่ะช่วงหน้ามาติดตามเรื่องราวของตลาดหุ้นทั่วโลกกันค่ะ